สวัสดีค่ะ จะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะคะ คนให้ความสนใจเกี่ยวกับอาหารฟังก์ชันกันมากขึ้น เนื่องจากผู้บริโภคเริ่มตื่นตัวดูแลสุขภาพกันมากขึ้น อาหารฟังก์ชันนะคะ หรือ functional food นะคะ คืออะไร เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันเลยนะคะ บิดาแห่งการแพทย์ของชาวกรีก ฮิปโปคราตีสนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า Let food be thy medicine and thy medicine be thy food นะคะ มีความหมายว่าจงใช้อาหารเป็นยารักษาโรค ซึ่งกลายเป็นปรัชญาในการใช้อาหารบำบัดโรคในยุคต่อๆมา และได้รับความนิยมมากขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ อาหารฟังก์ชันนะคะ functional food นะคะ คืออาหารที่มีประโยชน์ที่มีองค์ประกอบของสารอาหาร ที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพนอกเหนือจากที่ได้จากโภชนาการพื้นฐานที่บริโภคกันอยู่ประจำ อาหารฟังก์ชันจึงทำหน้าที่มากกว่าที่บริโภคกันตามปกติในชีวิตประจำวัน มีบทบาทในการลดความเสี่ยงของโรคและช่วยให้มีสุขภาพดี อาหารฟังก์ชันเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในปีคริสตศักราช 1980 นะคะ โดยรัฐบาลญี่ปุ่นอนุมัติให้การผลิตและกำหนดให้เป็นอาหารที่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะสำหรับสุขภาพค่ะ ตัวอย่างบางส่วนของอาหารฟังก์ชันได้แก่ อาหารที่เสริมด้วยวิตามินแร่ธาตุโปรไบโอติกหรือไฟเบอร์ ส่วนประกอบที่อุดมด้วยสารอาหาร เช่น ผักผลไม้ ถั่วเมล็ดพืช และธัญพืชมักถือว่าเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์เช่นกัน อย่างเช่นข้าวโอ๊ต มีเส้นใยชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเบต้ากลูแคน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสามารถลดการอักเสบเพิ่มการทำงานของภูมิคุ้มกัน และปรับปรุงสุขภาพของหัวใจ ในทำนองเดียวกันผักและผลไม้เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีประโยชน์ที่ช่วยป้องกันโรค ตัวอย่างอาหารฟังก์ชันโดยทั่วไปแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือแบบธรรมดาและแบบดัดแปลง แบบธรรมดาคือส่วนประกอบจากอาหารธรรมชาติที่อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญเช่นวิตามินแร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และไขมันที่ดีต่อหัวใจ ในขณะที่อาหารดัดแปลงได้รับการเสริมด้วยส่วนผสมเพิ่มเติม เช่น วิตามินแร่ธาตุ โปรไบโอติก หรือไฟเบอร์ เพื่อเพิ่มประโยชน์ต่อสุขภาพของอาหาร ตัวอย่างอาหารฟังก์ชันแบบธรรมดา จำพวกผลไม้ได้แก่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ กีวี ลูกแพร แอปเปิล ส้ม กล้วย และก็พีช จำพวกผักได้แก่ บรอกโคลี กระหล่ำดอก ผักเคล ปวยเล้ง และก็ซูกินี่ค่ะ จำพวกถั่วต่างๆ ได้แก่ อัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วพิสตาชิโอ แมคคาเดเมีย แล้วก็ถั่วบราซิล จำพวกเมล็ดธัญพืชต่างๆ ก็จะมีเมล็ดฟักทอง เมล็ดเจีย เมล็ดเฮมป์ หรือเมล็ดกัญชงนะคะ แล้วก็เมล็ดแฟลกค่ะ แล้วก็จะเป็นเมล็ดของถั่วชนิดที่มีฝักต่างๆ ได้แก่ถั่วดำ ถั่วลูกไก่ ถั่วขาว ถั่วเลนทินสีต่างๆ จำพวก whole grain นะคะต่างๆ ได้แก่ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ บัควีต แล้วก็คุสคูสค่ะ ในส่วนของอาหารทะเลนะคะ ก็จะมีปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาคอด แอนโชวี และปลาแมคเคอเรล ส่วนจำพวกอาหารหมักก็จะมีเทมเป้นะคะ หรือว่าถั่วหมักเป็นอาหารที่มีชื่อของชาวอินโดนีเซียค่ะ คีเฟอร์ คอมบูชา กิมจิ แล้วก็ซาวเคราค่ะ หรือว่า กระหล่ำปลีเปรี้ยวนะคะ จำพวกสมุนไพรและเครื่องเทศต่างๆ ได้แก่ขมิ้น ขิงอบเชย พริกคาเยน เครื่องดื่มต่างๆ ได้แก่กาแฟ ชาเขียว และก็ชาดำค่ะ ตัวอย่างอาหารฟังก์ชันชนิดดัดแปลงได้แก่น้ำผลไม้เสริมที่มีการเติมสารอาหารต่างๆลงไป เช่น วิตามินและแร่ธาตุ ผลิตภัณฑ์นมเสริมและโยเกิร์ต ผลิตภัณฑ์นมทางเลือกอื่นๆ เช่น นมอัลมอนด์ นมข้าว นมมะพร้าว และนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ธัญพืชเสริม เช่น ขนมปังและพาสต้า ซีเรียลเสริมและกราโนล่า และก็ไข่เสริมเป็นต้นค่ะ สรุปอาหารฟังก์ชันคืออาหารที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และองค์ประกอบที่อุดมไปด้วยสารอาหาร นอกจากจะมีผลไม้และผักแล้วยังรวมถึงอาหารที่เสริมด้วยวิตามินแร่ธาตุโปรไบโอติกและไฟเบอร์ด้วยนั่นเอง และอาหารฟังก์ชันอาจช่วยป้องกันการขาดสารอาหาร ป้องกันโรค และส่งเสริมการเจริญเติบโต และพัฒนาการที่เหมาะสมด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Honest Docs แล้วก็ Healthline ค่ะ ค่ะ รู้แบบนี้กันแล้วก็อย่าลืมไปหาอาหารฟังก์ชันมารับประทานกันนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ในยามที่ไวรัสกำลังระบาดแบบนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้นะขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ